เดิน
ตัดทอง
ไปไปเดินดูตรงนี้
ลองสักคำจริงๆตรงนั้นน่ะเดินได้จะดีเนาะ
อุ้ย
เนี่ย
เออ ถ้าเดิน
ก็ไป อุ้ยนี่ไง
เดินปุ๊บเหยียบหินหัก
ฝายกั้นน้
อุ้ยสะพานสวยอะถ่ายรูปสะพาน
บรรยากาศ
ดูแต่สภาพหัวดู
เนี่ย
อุ้ยอยากถ่ายรูปไทยเดียวทำไมเราเดินแล้วมันเป็น
อุ้ยแบบ
ว่าน้ำหนัก
ำก็ดูข้างหลัง
ว่าน้ำหนักเรา
ดูดิ มันหยุยๆอ่ะ
คือเราเขา
เนี่ย
ไม่คือเขาเดินอ่ะเขาเดินเบาๆไงแต่เราเดินแบบ
อุ้ยสวยมาก อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะมันเป็นเป็นแบบเป็นน้ำเป็นธรรมชาธรรมชาติ โอ้โห ทำไมมันทำไมสะพานมันเพื่อมอย่างเงี้ย อุ้ยมันมีแบบ อุนจิ มันมีอุนจิเต็มเลยน่าจะเป็นอุนจิลิง มันน่ามันน่าจะเป็นอุนจิลิงหรือเปล่าเนี่ย
อื
อุนจิลิงใช่ไหม
ม ห้ามผ่านเวลาห้าโมงถึงหกโมงเช้า
อันนี้สามโมง
อืม ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์บริเวณนี้
ตั้งแต่ห้าโมงก็คือกลางคืนอ่ะห้าโมงจนถึงหกโมงเช้าอ่ะ
ใช่
ห้ามกางเต็นท์
โอ้ หลังห้าโมงก็ไม่กล้าไปหรอก
มันเป็นบาร์
อ๋อ
โอ้ย้อนกลับไปอย่างนี้เนาะ
อุ้ยสวยดี มุม
ถ่าย story ตัวเอง
มุม
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้อยากมีอยู่ใน story
เออ โอ้โห ปี เดินไปตรงนู้นอุ้ยตรงนู้นก็สวย สวยงามสวยงาม